สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมจโรจน์ธนภัทรครับ
และแพรวหัสยาเช่นเคยนะคะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าว ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกับเราสองคนเช่นเคยค่ะ
ใช่แล้วนะครับพูดถึงเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่ากระจายไปแทบจะทั่วประเทศไทยและในหลาย ๆ จังหวัดก็เจอเหมือนกันนะครับ
ถูกต้อง
สาเหตุที่ทำให้มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นในหลายจังหวัดนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือการที่คนที่ทำงานในพื้นที่สีแดง หรือว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุดเนี่ยได้เดินทางกลับไปยังภูมิลำเนาต่างจังหวัดนะฮะ
ค่ะ
ไปเยี่ยมครอบครัวบ้าง แล้วก็ไปฉลองในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา ก็เลยทำให้มีผู้ติดเชื้อกระจายเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
เราก็เห็นในหลายกรณีนะครับ โดยเฉพาะที่ภาคอีสานนั่นเองนะครับ
อืม
ในเรื่องนี้ก็เลยทำให้คนในชุมชนเนี่ยตระหนักถึงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ก็เลยจะต้องมีการกักตัวนะครับ เว้นระยะห่างแล้วก็คัดกรองบุคคลเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะไม่ให้เชื้อโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยกระจายไปทั่วจังหวัดของตัวเอง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าการเว้นระยะห่างแล้วก็การกักตัวเนี่ยจะมีความสำคัญอย่างไรกับคนในชุมชนเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ ติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
เชือกสีแดงถูกนำมาขึงเป็นแนวและปิดล้อมด้านหน้าร้านค้าในหมู่บ้านโนนแคน ตำบลสร้างถ่อน้อย อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ส่วนการเติมน้ำมันลูกค้าต้องเติมเองเพื่อเว้นระยะห่าง นี่คือส่วนหนึ่งของมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ของหมู่บ้าน หลังพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เดินทางมาจากจังหวัดระยอง ช่วงเทศกาลปีใหม่ และร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ ทำให้มีชาวบ้านอยู่ในสภาวะความเสี่ยงสูงถึง สามสิบเก้า คน ต้องกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน โดยมีอสมมาตรวจวัดไข้ ซึ่งตลอด ห้า วันที่ผ่านมาทุกคนมีอาการปกติ
ก็ดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะ
อืม แล้วจากการที่เราสัมผัสกับเพื่อนชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยชาวบ้านเขาเป็นยังไงบ้างครับ
เขาก็ตื่นตัวกันนะคะใส่แมสแล้วก็หมั่นล้างมือค่ะ ปฏิบัติตามให้คำแนะนำที่ทางเจ้าหน้าที่แนะนำค่ะ
อืม
จังหวัดอำนาจเจริญประกาศให้สองตำบลในอำเภอหัวตะพานเป็นพื้นที่เสี่ยงสูง ชาวบ้านต้องปฏิบัติตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ซึ่งพวกเขาพร้อมให้ความร่วมมือ เพราะมองว่านี่คือบทเรียนสำคัญที่ชุมชนต้องไม่ประมาท และเห็นความสำคัญของการเว้นระยะห่าง และการกักตัวของผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยง ขณะที่ทางจังหวัดก็ต้องปรับเพิ่มมาตรการที่เข้มข้น
ซึ่งตอนนี้ที่เรางดไปจริงๆคือเรื่องการพนันทุกอย่างนะครับชนไก่อะไรพวกนี้เราต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนเลยว่าถ้าเราทราบมีที่ไหนเราจับหมดนะครับเพราะว่าเราเราขอแล้วว่าไม่ให้มีการจัดนะครับการพนันเล่นการพนัน ส่วนการจัดงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชหรืองานอะไรที่พี่น้องเขาเตรียมไว้เนี่ยครับเราก็ขอความร่วมมือว่าให้ลดขนาดงานลงเราไม่ได้ห้ามนะครับให้ลดขนาดงานลงแล้วก็รักษาระยะห่าง
โรงพยาบาลอำนาจเจริญได้เตรียมความพร้อมเพื่อรับมือหากมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น ต้องคัดกรองประชาชนที่มาใช้บริการอย่างเข้มข้น รวมทั้งเปิดคลินิกคัดกรองพิเศษ เฉพาะผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจ เพื่อแยกสอบสวนโรค
เพราะว่า พยายามที่จะลดการที่คนไข้ต้อง move อะค่ะนึกออกไหมคะพอพอเหมือนกับที่พอคนไข้สงสัยว่าเป็นเนี่ยเราจะจะจะต้องมีมาตรการคือคนไข้อย่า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 เคลื่อนที่ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะแพร่เชื้อให้คนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นให้อยู่โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้พื้นอยู่ใกล้ ที่ที่คนไข้ไปเลย แล้วก็สงสัยปุ๊บให้ admit เลยค่ะ
การเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อฉลองเทศกาลปีใหม่ของแรงงานในพื้นที่สีแดง เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หลายจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น แต่ทางจังหวัดอำนาจเจริญยังเชื่อมั่นว่าสามารถควบคุมการแพร่ระบาดนี้ได้ เพราะได้รับความร่วมมือจากประชาชน
นี่แหละครับก็คือความสำคัญของการเว้นระยะห่างและก็การกักตัวจริงๆแล้วเนี่ยในทุกพื้นที่ในประเทศไทยตอนนี้เราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะชุมชนต่างๆที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดคนที่อยู่ในในพื้นที่เสี่ยงที่บอกไปคือเดินทางเข้าไปในชุมชนหรือว่าในต่างจังหวัดนั้นเนี่ยแน่นอนว่ามันมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเอาเชื้อไปแพร่กระจายต่อคนในชุมชนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันไว้ก่อน
ค่ะ ใช่ พาไปดูความสวยงามที่ธรรมชาติรังสรรค์กันต่อดีกว่าค่ะ
อืม
ในช่วงที่ใบไม้ผลัดสีใบไม้เปลี่ยนใบแบบนี้เนี่ยมันใบไม้เนี่ยก็เป็นความสวยงามเวลาเขาเปลี่ยนสีเนาะอย่างเช่นใบเมเปิลค่ะ
ใช่
ที่อยู่ภายในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะจะสวยงามขนาดไหนติดตามชมพร้อมกันค่ะ
อืม
ที่เห็นอยู่นี้นะคะ นี่คือบรรยากาศของใบเมเปิลที่กำลังเปลี่ยนสีผลัดเป็นสีแดงเต็มต้น ท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นประมาณ สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ โดยต้นเมเปิลเหล่านี้นะคะ อยู่ในพื้นที่บริเวณโรงเรียนการเมืองการทหาร ภายในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า แต่ดูบรรยากาศแล้วเนี่ยไม่ต่างจากเวลาที่เราไปเห็นที่ต่างประเทศเลยนะคะเนี่ย
ใช่นะครับ สวยงามมากจริงๆนะฮะซึ่งต้นเมเปิลเนี่ยมีอีกชื่อเรียกหนึ่งที่บอกเลยว่าหลายคนอาจจะไม่คุ้นสักเท่าไหร่นะครับนั่นก็คือก่วมนะ
ถูกต้องแพลก็ไม่คุ้นเลยอืม
ต้นก่วมนะครับโดยชื่อก่วมเนี่ยเป็นชื่อที่ใช้เรียกต้นไม้ที่อยู่ในกลุ่มเมเปิลที่มีถิ่นกำเนิดในแถบประเทศไทยนั่นเองนะครับโดยการเปลี่ยนสีของใบไม้ในฤดูใบไม้ร่วงก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์และก็ผลกระทบที่เกิดกับใบไม้ของต้นไม้หรือว่าไม้พุ่มผลัดใบที่โดยปกติแล้วนะครับจะมีสีเขียวแต่จะสามารถเปลี่ยนสีกลายเป็นสีเหลืองหรือว่าสีแดงได้โดยใช้เวลาไม่กี่สัปดาห์ในฤดูใบไม้ร่วงนะครับปรากฏการณ์นี้เราจะเรียกว่า Fall Colors แล้วก็ Autumn Colors นั่นเองนะฮะเป็นอีกหนึ่งความสวยงามที่มาพร้อมกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติอย่างแท้จริงนะครับ บอกเลยผมเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่ชอบดูใบไม้เปลี่ยนสีชอบบรรยากาศอ่ะคือมันมันมีสีสันนะแล้วก็รู้สึกสร้างความสุขใช่ถ่ายรูปสวยแล้วก็แบบมันสร้างความโรแมนติกให้กับสถานที่แล้วก็คนที่ไปเยือนมากๆและที่สำคัญนะหนึ่งปีนะเปลี่ยนสีหรือว่าผลัดใบครั้งเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากจะแบบไปร่วมดู
อืม ถ่ายรูปสวย ใช่ ครั้งเดียว
magic moment แบบนี้ไปดูกันได้ในบ้านเรานี่แหละนะฮะอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าปกติแล้วหลายคนจะไปดูที่ต่างประเทศใช่ไหม
ใช่เกาหลีแบบเนเก
Winter Love Song มาเลย Autumn in My Heart ก็มา
อ๋อทำที่ไหนคะ
<laughs> เออ
บ้านเราก็มีเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
หมดเวลาแล้วค่ะกับแพรวและเจโลวันนี้กับ Have a News Day เวลาเพลินข่าวติดตามกันได้ใหม่เช่นเคยนะ ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกหรือว่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล ที วี ดอท ที วี ค่ะ
ยังติดตามได้อีกหลากหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ slash ALTV สี่ นะครับรวมไปถึงใครที่อยากจะ add เป็นเพื่อนกับเราก็ add มาได้นะครับ ที่ ไลน์ แอท ALTV สี่ หรือว่าถ้าเกิดมีคำแนะนำติชมเนี่ยส่งมาได้เลยนะครับ ที่อีเมลของเรา have a newsday at a l t v dot t v ครับ
วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วเจอกันครั้งหน้ากับ Have a News Day เวลาเพลินข่าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันย